วันพระแล้วนะทำบุญอุทิศส่งให้ เพียงหวังให้รับได้ บุญกุศลจากฉัน ส่งเป็นบุญให้ลอยตามใจไป ล่องลอยผ่านไปถึงใจ แม้จะเนิ่นนาน ยังรักบุญ ตราบนานอสงไขยเวลา ส่งบุญไปถึง ให้ปลิวไปในอากาศ มีบางครั้งพลั้งพลาด บุญไปไม่เจอเจอ ให้บุญวันนี้ล่องลอยเรื่อยไปเสมอ มีสักวันที่เจอบุญรอที่ยมโลกไง ส่งเป็นบุญให้ลอยตามใจไปล่องลอย ผ่านไปถึงใจ แม้จะเนิ่นนาน ยังรักบุญ ตราบนานอสงไขยเวลา ส่งบุญไปถึง ให้ปลิวไปในอากาศ